เบิ่งเห็ดนี่สิเอ้ยเห็ดนี่บ่บ่อยากนี่นะ เน่าทิ่มซื่อๆ นี่เห็ดนี่เห็ดเห็นบ่เห็นบ่เนี่ย ขาวจั๊วะเลย นี่ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย นี่ เห็ดเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันเด้อ บ้านเออเห็ดบ่อึดเลย มาส่งผัวมาตัดใหม่ก็เลยหาเห็ดไปนำ เบิ่งมันเน่าทิ่มมันน่ะ โอ้ยดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะ หาเอาตัวจุ่มๆ นี่ เห็ด น้องเอ้ยคือหลายแท้ อยู่ทางหน้าเจ้าของนี่นี่ เห็ดบ่อึดเลย มีแต่เห็ดจ้า เห็ดน่ะหลายแต่เข้านาบ่มีเลย นี่หวาน ใหญ่พุ่นน่ะ เต็มเลย โอ้โหเห็ดมันหลายแท้ ทิ่มก็สิได้ ไปเลย ดอกใหญ่ค่ะ แล้วก็แข็งๆ เอาก็ทิ่มตัว เบิ่งข้าวนาน่ะแม่ยายสีปีหน้าสิกินหยังละบัดนี้ เบิ่งเอาจ้า ข้าวนิซานี่ มันเป็นดินล้วนๆเลยไม่เห็นข้าวเลย หาเห็ดหาเห็ด มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย โอ้โห ดูจ้ะดูจ้ะเห็ดเหลืองจ้ะ เห็ดอีก็เยอะแยะเลย เอาเป็นจุ่มๆ เอาบ้านก็ไม่เอาจ้ะ ดูดิ เห็ดเยอะแยะ มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย จะกินยังไงวะ เมื่อเช้ามีคนหายอ่ะ สองสามคนเลยแถวนี้ เมาหมดเลย เห็ดอะไรเห็ดข้าว เอาแต่จุ่มนี่ โอ้โหดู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 จ้าพี่น้อง ดูเห็ดบานสั้นจ้า เยอะแยะไปหมดเลย โอ้คนตัดไม้อยู่โน่น นี่เห็ดอะไรเห็ดข่า ข่าจ้า แกงแซ่บอยู่เด้นี่ แต่งามๆทั้งนั้นเลย